สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ อี พี นี้น็อตและ Walking Thai Trip พามาดูโครงการ One Bangkok ซึ่งเป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์ Mixed Use หรือว่าโครงการพัฒนาพาณิชยกรรมแบบผสมผสาน ที่ยิ่งใหญ่อีกโครงการหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ครับ มีมูลค่ามากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดให้ใช้ Tower ที่ สี่ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานไปแล้ว และวันนี้น็อตจะพามาดูบริเวณต่างๆของ One Bangkok ว่ามีการตกแต่งหรือว่ามีการดำเนินการในส่วนไหนบ้าง ที่เป็นปัจจุบันอยู่ในตอนนี้ครับ มีความสวยงามเพียงใดตามไปดูกันครับ โดยที่เราเห็นในภาพตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าสู่รถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลสถานีลุมพินีครับ ซึ่งสามารถเชื่อมเข้าถึงโครงการ One Bangkok ได้โดยตรง อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับการทางพิเศษเฉลิมมหานคร และนั่นจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดผู้คนให้สามารถเดินทางมาใช้งานที่ One Bangkok เมื่อเปิดดำเนินการหรือว่าเปิดให้บริการเต็มทุกรูปแบบทุกตึกแล้ว ก็จะสามารถเดินทางมายังที่แห่งนี้ได้อย่างสะดวกและมีความคล่องตัวครับ One Bangkok ถือว่ามีความโดดเด่นและมีความน่าสนใจมากๆ เนื่องจากตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ทำเลทองบริเวณหัวมุมถนนวิทยุตัดกับถนนพระรามที่ สี่ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครและของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งเลยครับ ติดกับสวนลุมพินี สวนสาธารณะกลางเมืองใหญ่ที่สุด ใกล้กับสถานทูตหลายๆแห่ง ทั้งสถานทูตออสเตรเลีย สถานทูตญี่ปุ่น จึงถือว่าเป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์ที่อยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ ที่ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมชาติหรือว่าความลงตัวกับสิ่งที่มีอยู่ก่อนแล้ว สิ่งที่มีความสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งบริเวณพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ไร่ของ One Bangkok นี้ จะมีการแบ่งส่วนต่างๆ ออกเป็นพื้นที่สวนหรือว่าพื้นที่ธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวสำหรับผู้คนที่มาใช้พื้นที่ หรือว่ามาเดินอยู่ในบริเวณ One Bangkok และสามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างกลมกลืนกับพื้นที่ธรรมชาติภายในโครงการ พื้นที่สีเขียวที่จัดไว้จำนวนมากมายโดยเฉพาะสวนกลางโครงการที่มีพื้นที่มากถึง ห้าสิบ ไร่ นี่ไม่รวมถึงบริเวณด้านขอบๆด้านข้าง ส่วนต่างๆที่มีการนำต้นไม้แล้วก็พันไม้ต่างๆ สวยงาม และพันไม้นานาพันธุ์เหล่านั้นได้ทำให้ตึกสูงใหญ่แห่งนี้ มีชีวิตชีวาและน่าเข้ามาใช้งาน น่าเข้ามาอยู่มากยิ่งขึ้น อีกทั้งจะเป็นที่พักผ่อนของผู้คนที่มีโอกาสเดินทางเข้ามาใน One Bangkok แห่งนี้ ให้กลายเป็นทั้งที่อยู่อาศัย เป็นที่พักผ่อน เป็นที่ช้อปปิ้งของใครหลายๆคน รวมทั้งอาคารสำนักงาน ภายในพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่ของ One Bangkok นี้ครับ มีการทุ่มงบประมาณลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยครับ โดยการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัท ที ซี ซี Asset ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Fraser Property Holding ประเทศไทยจำกัด โดยมีบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการออกแบบบริเวณพื้นที่หรือตึกต่างๆ ให้มีความสวยงาม อย่างบริษัท สคิดมอร์ โอวิง แอนด์ เมอร์ริล ร่วมกับบริษัทสถาปนิก สี่สิบเก้า จำกัด และบริษัทแปลน แอสโซซิเอท จำกัด ในการร่วมกันออกแบบบริเวณต่างๆ ให้มีความลงตัวและมีความสวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติ และก็ท่ามกลางเมืองใหญ่ ใจกลางกรุงเทพมหานครแห่งนี้ สิ่งที่ผู้บริหารของโครงการ One Bangkok ตั้งเป้าหมายไว้นั้นก็คือ การเป็นโครงการแรกของประเทศไทย ที่ได้รับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนแวดล้อมอย่าง LEED Neighborhood Development Platinum เพื่อให้เป็นเมืองหรือว่าเป็นสถานที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างลงตัวมากที่สุด และนั่นเป็นที่มาของการจัดสวนภายในพื้นที่โครงการมากถึง ห้าสิบ ไร่จาก หนึ่งร้อยสี่ ไร่ แบ่งในการจัดสวนมากถึง ห้าสิบ ไร่นี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆในการดำรงชีวิตหรือว่าการอยู่อาศัยภายในโครงการ แสดงว่าโครงการนี้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ท่ามกลางเมืองที่เต็มไปด้วยมลภาวะอย่างที่เราอยู่ในตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นการมีสวนสาธารณะที่สามารถใช้ร่วมกันของผู้คนที่มาใช้โครงการแห่งนี้ ก็ถือว่าจะเป็นทั้งบริเวณที่สามารถพักผ่อนหรือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปได้ไปในตัวด้วย เพราะนอกจากจะมีการออกแบบสวนสาธารณะภายในโครงการที่สวยงามแล้ว ยังมีการออกแบบตึกรูปแบบต่างๆที่มีความสวยงาม ดังนั้นจึงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่ง ที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของการเดินทางท่องเที่ยวช้อปปิ้งหรือว่าเดินทางมาพักผ่อนได้อย่างดีในอนาคตเลยครับ คลิปนี้พามาดูตอนเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะเห็นว่ายังมีคนงานหรือว่าบริเวณต่างๆ ที่ยังมีการเริ่มนำต้นไม้ทั้งต้นไม้ขนาดสูงใหญ่แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ระดับพื้นดินมาลงครับ ส่วนตึก Signature Tower ที่มีความสูงมากที่สุดในประเทศไทยสูงมากถึง สี่ร้อยสามสิบ เมตร ก็กำลังก่อสร้างส่วนฐานอยู่นะครับ เราเห็นไกลๆที่มีการล้อมรั้วสังกะสีอยู่น็อตซูมให้ดูครับว่ามีกำลังก่อสร้างอยู่ ก็เท่ากับว่าณเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่น็อตพามาดูในคลิปนี้ บริเวณสวน ห้าสิบ ไร่ก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้พื้นที่ รวมถึงบริเวณที่มีการล้อมรั้วเพื่อสร้างตึก Signature Tower ตรงนั้นครับ รวมถึงตึกอื่นๆก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้พื้นที่ครับ ยกเว้น Tower ที่สี่ ที่มีการเปิดให้ผู้คนเข้ามาใช้ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานเข้ามาใช้ในก่อนหน้านี้ไปแล้ว และก็คาดว่าอีกไม่นานตึกต่างๆก็จะทยอยเปิดไปเรื่อยๆครับและคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ทั้งโครงการ รวมทั้งตึก Signature Tower ที่กำลังก่อสร้างด้วย ก็น่าจะประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือต้นปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งนั่นก็ต้องมารอดูว่าการก่อสร้างและการดำเนินการจะเปิดเสร็จสมบูรณ์ได้ตามกำหนดเวลาหรือไม่แต่ณตอนนี้น็อตมองว่าบริเวณต่างๆค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆเลยครับ ไม่ว่าตึกต่างๆที่ออกแบบรูปลักษณ์ที่มีความสวยงามแปลกใหม่ หรือว่าการลงต้นไม้จำนวนมากมายหลากหลายพัน เราจะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนกลางที่เป็นพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ติดฝั่งถนนสวนลุมพินีครับ หรือว่าถนนวิทยุนั่นเอง ก็มีการนำต้นไม้มาลงจำนวนมากมายเลยครับ ภายในโครงการวันแบงค็อกประกอบด้วยหลายๆตึกด้วยกันครับ อย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะเห็นในทางสื่อหรือว่าทางหลายๆช่องมาแล้ว ก็ประกอบด้วยหลายๆตึกที่มีฐานเชื่อมต่อกันทุกฐาน ก็คือสามารถเดินเชื่อมต่อระหว่างตึกหนึ่งไปสู่อีกตึกหนึ่งได้โดยสะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารโรงแรมจำนวน สอง อาคารด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือโรงแรมแอนดาร์วันแบงค็อกในเครือไฮแอทโฮเทลคอร์ปอเรชั่น อาคารสำนักงานจำนวน สาม อาคารด้วยกันครับ รวมถึงมีอาคารห้องชุดเพื่อการอยู่อาศัยจำนวน สอง อาคาร และอาคารโรงแรมอีกจำนวน สอง อาคาร หนึ่งในนั้นนั่นก็คือมีตึก Signature Tower สูงที่สุดในประเทศไทยอย่างที่น็อตบอกไปแล้วครับ สูงมากถึง สี่ร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็มีห้องชุดเพื่อการอยู่อาศัย และก็โรงแรมริสคาร์ตันจำนวนหนึ่งอาคารด้วยกัน และที่สำคัญภายในโครงการแห่งนี้ยังมีอาคารหอประชุม โรงมหรสพ และพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมจำนวนหนึ่งอาคารด้วยครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโครงการวันแบงค็อกนั้นก็เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน รวมถึงผสมผสานการอยู่อาศัย ร่วมกับธรรมชาติอย่างลงตัวมากที่สุดครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กันน็อตครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ